สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9yin นะคะ วันนี้ทีมงานอยู่กับ NPC ฮูหยินฮวาหยู แน่ หลายๆคนก็คงรู้ชื่อของเธอดีนะคะ เพราะเธอคือ NPC ประจำกิจกรรมปลูกดอกกุหลาบนะคะ ถึงแม้จะไม่ใช่เดือนแห่งความรักนะคะ แต่เราสามารถปลูกดอกไม้แห่งความรักได้ทุกเดือนค่ะ ขอแค่ทีมงาน เป็นผู้กำหนดนะคะ <laughs> โอเค ดอกกุหลาบนะคะ เราปลูกไปทำอะไรได้บ้าง เราก็ปลูกไปเพื่อใช้แลกของกับ NPC ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือ นี่ยาลับต่างๆนะคะ รวมถึงท่วงท่าปฏิสัมพันธ์ก็คือเป็น เขาเรียกว่ายังไง เป็น emotion ที่เราจะใช้กับ คนสองคนก็คือเรากับผู้เล่นอีกคนนึงใช่ไหมคะ ก็จะใช้ดอกกุหลาบในการแลกนะคะ หรือว่าการแลกฉายา รวมถึงราชรถ 180 วันนะคะ ก็คือ 6 เดือน นี่ของแต่งบ้าน ทีมงานชอบอันนี้มาก แต่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า การปลูกดอกกุหลาบนะคะ ทำยังไงบ้าง อันนี้คือใช้หญ้าอีกาแลกเมล็ดกุหลาบนะคะ โอเค ทีมงาน จริงๆ ทีมงานก็ได้แอบไปปลูกไว้แล้วนะคะ นี่ 9 ต้นตรงนี้เลยของทีมงาน ส่วนของที่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ คือการปลูกดอกกุหลาบมันจะใช้แบบไอเทมที่ผู้เล่นใช้ปลูกข้าวอะค่ะ ก็คือการใช้จอบปกติเลย แต่ว่ายาฆ่าแมลงและยากำจัดหญ้าจะต้องใช้เป็นขวดสีแดงนะคะ นี่ เพราะว่ามันทำมาเพื่อ เขาเรียกว่ายังไงอะ เพื่อการกำจัดศัตรูพืชของดอกไม้ เห็นไหม ในรายละเอียดไอเทมจะมีบอกนะ โอเค อ้ายถูกยากินแล้ว เดี๋ยวทีมงานกดใช้ก่อน นี่ยากำจัดอ้าว ไม่ทัน กดไม่ได้ หายไปแล้วว่ะ ก็คือ เมื่อกี้ทีมงานคลิกไม่โดนต้นมันอะ หายไปเลย2ต้นอะ โอเคค่ะ ในการปลูกดอกกุหลาบนะคะ เราจะใช้ 5 นาทีนะคะ กว่ามันจะโตเนาะ พอดีว่าทีมงานแบบ พูดไปด้วยไง แล้วก็ปลูกไปด้วยไง ก็เลยกำจัดแมลงไม่ทันเนาะ เอาใหม่ เดี๋ยว คราวนี้แหละไม่พลาดแน่นอน เห็นไหมมันคือถ้าเรามีเมล็ดมันก็เหมือนกับการปลูกข้าวทั่วๆไปเลยใช่ปะ คล้ายๆกัน เดี๋ยวนะทีมงาน ขุดเพิ่มก่อนขุด แดดดีจังเลยพี่จ๋า เดี๋ยวทีมงานลากยามาไว้ตรงนี้ดีกว่า จะได้กดใช้ง่ายๆ อันนี้กำจัดแมลง อันนี้กำจัดหญ้า โอเค คราวนี้ไม่พลาดแน่นอน ทีมงานใช้เมล็ดหมดแล้วใช่ไหม ตายไป2ต้นเลย อันนี้ทีมงานปลูกไว้เมื่อกี้นี้ ลองปลูกดู ไหนลองเก็บ เห็นไหมกำลังรวบรวมดอกกุหลาบ อันนี้ทีมงานปลูกไว้นานแล้วนะคะ เพราะว่า ลองปลูก2เซตไง เฮ้ย ได้1ดอกเองอะ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ว่ามัวแต่มาเก็บกุหลาบทางนี้ทางนี้ตาย นั่นไง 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 อันนี้คือมันถูกหญ้ากินนะคะ เราก็ต้องใช้ยากำจัดหญ้านะคะ นี่ อันนี้คือพอวงมันหายปุ๊บก็แปลว่าเรา เขาเรียกว่ายังไงอะ เซฟอะ ช่วยเหลือทันอะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวทีมงานไปเก็บตรงนี้ก่อนได้ไหมอะ จะมีตัวไหนตายอีกไหมเนี่ย ได้กุหลาบชมพูด้วย เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะว่ากุหลาบแต่ละดอกใช้ทำอะไรได้บ้าง นี่ได้จักจั่นทอง ดอกบัวหิมะกับกุหลาบชมพูนะคะ นี่ตรงนี้โตแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ เก็บแล้ว โอ้ย ถูกอะไรกินอีกแล้ว ถูกหญ้ากิน ฮะ เดี๋ยวนะ ทำไมใช้ไม่ได้อะ มันไม่ใช่แมลงเหรอ อ๋อ แล้วทำไมมันเป็นรูปหญ้า ก็ safe safe อะนะคะ ถ้าเกิดว่าหว่านยาฆ่าหญ้าไปใช้ไม่ได้ก็หว่านยาฆ่าแมลงต่อเลย ดอกไม้ทีมงานก็เต็มไปด้วยยาฆ่าแมลงและยาฆ่าหญ้านะคะ เราอย่าไปแคร์ตรงนั้นค่ะ เราไม่ได้เอามากินนะคะ พูดอะไร พูดไปเรื่อย โอเค เดี๋ยวทีมงานไปไล่เก็บทั้งหมดก่อนนะ มันไม่น่าจะมีอะไรมากินแล้วล่ะ ชีวิตมันก็ชิลๆดีเหมือนกันเนาะ พอแบบเหนื่อยจากการต่อสู้ก็มานั่งปลูกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนว่าง <laughs> หลักๆก็คือได้ดอกกุหลาบแดง1ดอกเนาะ เฮ้ย เดี๋ยว นี่ไง เมื่อกี้มันขึ้นว่าอะไรกินมันอะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราหยอดไปเลยค่ะหลายๆอัน ดอกกุหลาบเราก็เต็มไปด้วยสารเคมีก็ไม่ต้องไปแคร์มันนะคะ อย่าให้ตายก็พอกว่าจะโตแต่ละต้น อะไรกินมันอีกแล้วอะ อ้าว อ๋อทีมงานรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันยังเป็นต้นเล็กลูเล็กหลัว เล็กอยู่ใน step แรกมันจะเป็นวัชพืชใช่ไหมแล้วพอทีนี้พอเรากำจัดวัชพืชเสร็จปุ๊บมันจะมีระยะเวลาที่ต้นไม้โตขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าเกิดว่ามีอีกมันก็จะกลายเป็นแมลง ใช่ปะเท่าที่สังเกตนะ น่าจะประมาณนั้นเพราะว่านี่ต้นไม้มันโตขึ้นมาหย่อมหนึ่งเลยใช่ปะตอนแรกมันยังเป็นแค่แบบพุ่มเตี้ยๆอะไรอย่างเงี้ย เอาแบบนี้มันก็ชิลๆดีเหมือนกันเนาะ อืม อากาศแบบนี้อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดเลย แบบไปดูทะเลหมอกอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ คงมีหมอกให้ดูหรอก <laughs> ถ้าอยากดูทะเลหมอกมันต้องไปช่วงไหนช่วงปลายปีปะ อากาศหนาวๆหน่อยเนาะ ทีมงานก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวเท่าไหร่มัน ไม่ค่อยได้ไปไหน นี่เพอเจออะไร <laughs> โควิดเป็นเหตุสังเกตได้นะคะคือไม่ได้ไปไหนเลยวันๆอยู่แต่ออฟฟิศกับหอ จะไปนู่นทีก็เขาเรียกว่ายังไงอะ ต้องไม่อยากใส่แมสอะคือแบบว่าอยากหายใจสะดวกสะดวกนี่เรามาระบายอะไรเนี่ย <laughs> โอเคตอนนี้ทีมงานเริ่มเก็บดอกกุหลาบแล้วนะคะ อืม ดอกบัวหิมะ อย่างที่บอกเห็นป่ะทัศนียภาพเกมนี้คือดูยังไงมันก็แบบคิดได้อย่างเดียวคืออยากไปเที่ยวอะ เฮ้ยอะไรกินมันอีกอะ โตทันพอดีนะคะ เขาทำภาพสวย เห็นแล้วอยากไปเที่ยวเลย โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้ที่เราสังเกตได้นะคะ ในตัวของทีมงานจะมีดอกไม้อยู่ทั้งหมด 4 แบบ ก็คือดอกกุหลาบแดง ดอกกุหลาบชมพู ดอกจักจั่นทอง แล้วก็ดอกบัวหิมะนะคะ ซึ่ง ดอกกุหลาบแดงแน่นอนว่าเราใช้แลกพวก emotion คู่ นี่เห็นไหม ใช้ดอกกุหลาบแดงในการแลกนะคะ อันนี้คือใช้1ดอกปุ๊บแลกได้เลย อันนี้ก็ใช้ 30 ก็ปริมาณก็ลดหลั่นต่างกันออกไปนะคะ แต่ก็คือใช้มากสุด 99 ดอกนะคะ แล้วก็ในส่วนของฉายา นี่ ใช้ดอกกุหลาบ 30 ดอก อันนี้ใช้ 999 ดอกนะคะ โอ้ 2017 ดอก จะได้รับจากฉายาจากมือของท่าน และอีกฝ่ายก็จะได้รับฉายาไปจนแก่เฒ่า ก็คือเป็นฉายาคู่ แหม โรแมนติกอะไรแบบนี้ โอเค ของแต่งบ้านนะคะ ใช้ 299 ดอกกับ 199 ดอกนะคะ ก็คือจะใช้เป็นดอกกุหลาบสีแดง ส่วนยาลับ นี่ ใช้ดอกบัวหิมะในการแลกนะคะ เห็นไหม แล้วก็มียากลั่นจิตปานสมุทรที่จะใช้ดอกจักจั่นทองแลกนะคะ กับนี่ น้ำค้างกั่นทอง ก็คือ จะใช้ของแลกแตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งผู้เล่นก็ต้องเก็บไว้ทุกดอกเนาะ สำหรับใครที่จะใช้แลกของ ส่วนดอกไม้สีชมพูใช้ทำอะไร ดอกไม้สีชมพูจะใช้ตอนที่เรากด emotion คู่ค่ะ อย่างนี้ ในรายละเอียดทีมงานมีแจ้งไว้นี่ การใช้ท่าทางแต่ละครั้งนะคะ จะต้องมีดอกกุหลาบชมพู1ดอกต่อการใช้1ครั้ง ก็คือต่อให้เรามี emotion แล้ว แต่ว่าถ้าเราไม่มีดอกกุหลาบสีชมพูเราก็จะไม่สามารถใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดอกกุหลาบสีชมพูอย่าทิ้งนะคะ เพราะว่ามันใช้กด emotion เนาะ โอเค วันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆในการปลูกดอกไม้นะคะ คือการปลูกดอกกุหลาบในกิจกรรมประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ส่วนอะไรที่ทีมงานพร่ำเพ้อพร่ำเพ้อไป <laughs> ก็ปล่อยผ่านนะคะ แบบโควิดเป็นเหตุนะคะ สังเกตได้นะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าทีมงานจะพาไปทำอะไรก็ขอให้ติดตามรับชมด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ